พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1พงศกษัตริย์บทที่3ข้อที่9บันทึกว่า เพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงประทานความคิดความเข้าใจ แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะประจักษ์ในความผิดแผกระหว่างดีและชั่ว เพราะว่าผู้ใดเล่าจะสามารถวินิจฉัยประชากรใหญ่ของพระองค์นี้ได้ ข้อคิดจากพระวจนะ คำอธิษฐานที่พระเจ้าพอพระทัย 1. คำอธิษฐานขอความคิดความเข้าใจจากพระเจ้า เพื่อการปฏิบัติรับใช้อย่างเกิดผล 2. คำอธิษฐานขอการวินิจฉัยที่ถูกต้อง เป็นพระพรต่อประชากรของพระเจ้า 3. คำอธิษฐานขอถึงการตระหนักและการแยกแยะความผิดชอบชั่วดีในชีวิตได้ เพื่อจะไม่ทำผิดทั้งต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนมนุษย์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ